สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Cenobite ในเกม Dead by Daylight กัน ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สนุกมากครับ ถ้าเอามาเล่นกับเซตท้ายเกม เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยมันจะมี skill บิดเปิดผี ถ้าเกิดว่าเซอร์ไม่ได้ไปเก็บรูบิดก่อนที่โซ่จะเต็ม เขาจะเจอกับโซ่ตะขอครับมาเกี่ยวตลอดเวลาเลย มันก็เหมือนกับว่าก็ต้องมีอีกหนึ่งหน้าที่ที่เซอร์ต้องไปทำ แล้วพอเราเอามาเล่นกับเซตท้ายเกมแล้ว แน่นอนครับว่าต้องมีอีกหนึ่งคนที่กลับล็อบบี้ไปก่อน ทีนี้ทุกคนก็จะไม่ว่างครับ ก็ต้องมีหนึ่งคนที่จุกกับเรา หนึ่งคนที่ต้องไปหารูบิด และอีกหนึ่งคนที่ต้องเจอกับล็อกประตู แถมพอได้เปิดแล้วก็ต้องเจอกับประตูที่ล็อกช้ามากด้วย ฟังแค่นี้แล้วถ้าเกิดว่าใครพลาดแม้แต่คนเดียว ล้มสามคนแน่นอนครับ อย่างแรกเลยที่พกไปไร้ทางออก มันจะล็อกสวิตช์ประตูครับ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีเลย เราสามารถเพิ่มเวลาในการล็อกได้ด้วยการแขวนเซอร์คนละหนึ่งครั้ง มันจะเพิ่มให้ สิบสอง วินาทีต่อคน แขวนครบสี่ก็จะล็อกหนึ่งนาทีเลย พอสวิตช์หายล็อกแล้วเขาก็ต้องมาเจอกับ perk นี้ต่อครับ จดจำค่า มันจะทำให้เซอร์ทุกคนที่ไม่ใช่ขาแมงมุมเปิดประตูช้าลงครับ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ฉะนั้นแล้วท้ายเกมเราควรเอาคนที่เป็นขาแมงมุมกลับล็อบบี้ไปก่อนเนาะ และ perk ต่อมามีทันในตัว มันจะเป็น perk ที่ช่วยเราตลอดทั้งเกมเลยครับ มันจะทำให้เราเดินเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านเครื่องที่ติดแล้วในระยะ สิบหก เมตร แถมถ้าเกิดว่าเราออกจากระยะไปแล้ว เอฟเฟกต์นี้ยังคงอยู่อีก ห้า วินาทีครับ และมันยัง combo กับ perk ท้ายเกมตัวนี้ได้ด้วย ความตายไร้ทางหนี พอเครื่องปั่นไฟติดหมดแล้ว เราสามารถตีเซอร์ทีเดียวล้มได้เลย แถมยังเดินไวขึ้นด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วท้ายเกมเราก็จะเดินไวขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ก็ต้องคอยระวังอย่าให้เขาไปเจอโทเทมของเรานะ ไม่งั้นเขาแก้คำสาปได้ครับ ในส่วนของ add-on ตัวนี้จะทำให้เขาหารูบิดยากขึ้นครับ เขาต้องมาอยู่ใกล้ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร ถึงจะเห็นออร่ารูบิด ส่วนอีกตัวถ้าเกิดว่าเซอร์กำลังโดนโซ่เกี่ยวอยู่ แล้วเขาใช้วัตถุรอบข้างในการตัดโซ่ มันจะมีโซ่เพิ่มมาอีกหนึ่งเส้นครับ โอเค ที่พกมาก็ประมาณนี้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปลุยกัน ได้เป็นด่านน้องลินฮะ เราเกิดบ้านเล็กเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยทุกคน ไปนู่นฮะ บ้านใหญ่ เกิดไกลสุดแน่นอน เฮ้ย นกบิน นกบิน อ่า เจอแล้วครับ หัวขาวๆ เป็นน้องเซเบอร์เนาะ จ๊ะเอ๋ อ่า จินตนาการ <laughs> หนึ่งแผลฮะ โซ่อนาคต อ้าว เรียบร้อยดิตรงนี้ ฉีกเนาะ ได้อยู่ พับ พับไม่ได้เฉย โอเค แขวนแรกน้องเซเบอร์ครับ เฮ้ย ดังเลย เมื่อกี้เราเพิ่งเดินออกจากเครื่องนี้เนาะ เป็นพ่อลีออน ได้แผล ไม่ได้ <laughs> ผมว่าผมเห็นอะไรแวบๆนะ หมับเข้าให้ <laughs> มาจากไหนเนี่ย โอ้ แอบเนียนเลย เป็นน้องลาล่าครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ยิ่งตัดยิ่งเกี่ยว ยิ่งตัดยิ่งเกี่ยวทุกคน อ้าว เข้าตู้เฉยเนาะ โอเค น้องลาล่านี่ขาแมงมุมด้วยนะทุกคน ได้สแต็กมาสองเลย อันนี้มีคนมาแตะเนาะ เรากระทืบไปแล้วนี่ นี่ไงรอย นี่ไงรอย ใครเอ่ย โอ้โห วิ่งไปไกลเลยฮะ โอ้ วิ่งไกลเกิน เป็นพ่อลีออน มาฮะ แก้มือใหม่อีกรอบนึง เมื่อกี้เราทิ้งเขาไป พับเลยไหม ไม่พับเว้ย ทัน ขอบคุณครับ นึกว่าไม่ทันทุกคน อ่ะรอบนี้พับชัวร์ เฮ้ย ดิจิตอลก็ไม่บอก ปึ๊บ อะไร เอ๊ะ กระเป๋าหายทุกคน <laughs> เออ กระเป๋าหายเฉยเลย แอบไปกดขวดแน่เลยฮะเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงอยู่ อะไรแกวก
Oh, please, no tears.
ๆ โอเค
They are a waste of good suffering.
ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ หนึ่งเครื่อง แล้วมีเครื่องนี้จะติดเหมือนกัน อ้าว เจอน้องเซเบอร์อีกแล้วฮะ อันนี้ที่เรายังไม่เจอก็เดวิดเนาะ อุ้ย ไม้ดูด ดูดเข้าไปตันเฉยเลยทุกคน เอ้ย โดดเลย เอาว่ะ มาแล้วทุกคนน้องบอกเข้ามือแล้ว หมับเข้าให้ <laughs> เข้ามือเราเหมือนกัน ตรงนี้ยังมีไม้อยู่เนาะ เอา โซ่เลยฮะ ไม่เข้าไม้ด้วย เรียบร้อย เฮ้ย กดขวดเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม อ้าว เอาเดี๋ยว โอ้โห เขาฉีกฮะ โอ้โห นู่นเลย วิ่งไปบ้านเล็กเลยทุกคน เห็นหัวขาวๆ เอาเว้ย มีขวดคนละตัวเลยหรือเปล่า ขวดหรือตายยากฮะ มองไม่ทันเมื่อกี้ สวยครับ เสียไม้ อ้าว ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ มีใครมาแทรกด้วย มีคนมาแทรกระหว่างกลางของเรา เรียบร้อย แต่เราอยากเจอน้องลาล่านะทุกคน เราจะได้เก็บสแต็กตีด้วย ตอนนี้เพิ่งได้แค่สองฮะ ต้องเก็บให้ครบห้า สักทีลูก อุ้มดีกว่าเนาะ อ้าว มาไม่ทัน <laughs> เรียบร้อยทุกคน น้องอยู่ใกล้ๆพอดี ยัง ยัง ยังไม่ไปไหน อ้าว ไม่ใช่ เดวิดเฉย ไม่พับด้วย ขอบคุณครับ เดวิดก็ได้เนาะ เดี๋ยว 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 ผมเห็นละ ผมเห็นละ เก็บสแต็กหน่อยทุกคน มันเหลือสองเครื่องแล้ว ขอบคุณครับ ตีอีกสองที ไม่ไป ตอนนี้เป็นคนรักเดียวใจเดียว อ้าว เออ วิ่งมาเสิร์ฟเฉย เราเดินมาช้าไปเนาะ เขาเลยลังเลฮะ วิ่งออกมา โอเค คนนี้ต้องกลับล็อบบี้ก่อนนะ ท้ายเกมเราจะได้แบบเป็นก๊อดฮะ โหดเลย ยังไงก็ไม่ได้ออก อ่า เป็นไง <laughs> มัวถูกด้วย เอ้า แทงหลังหรือเปล่า น่าจะเพิ่งลงมา ไม่มี ขอบคุณครับ ไปหวานเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เหลือเดวิดเนาะ เพราะว่าล็อกประตูเรายังอยู่แค่สาม stack ครับ ขาดเดวิดก็ครบสี่ ไหนอยู่ไหนก่อน ดังแต่เครื่องคนไม่อยู่ ตรงนี้ก็ถูกปั่นหมดแล้วฮะ จะหายไปไหนได้เนาะ ดมดมทุกคนดม <laughs> ไม่มาแตะเนาะ เอ้า ตรงบ้านเล็กครับ อ่ะตรงนี้ก็ดัง เจอละเดวิด ขอล็อกประตูหนึ่งนาทีหน่อย หนึ่งแผลครับผม balance มีเปล่าวะ มีหรือไม่มี เหมือนไม่ค่อยพุ่งเลยฮะ เอา ขอบคุณครับ โซ่จะเต็มแล้วทุกคน เราจะเปิดร่างทองแล้ว หวังว่ายังไม่แก้กัน เรียบร้อยฮะ อันติเรามา อ้าว
The box.
ไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย เนาะ
You opened it.
ไอเราก็หายไปเถอะ
I came.
เฮ้ย เฮ้ย วิ่งมาเสิร์ฟ แทงหลังเหรอ เฮ้ย หรือเขาวิ่งหนีทุกคน <laughs> เราวาร์ปมาข้างหลังเนาะ อ้าว มีมือถือก็ไม่บอก โอเค มือถือแทงหลังเลยหรือเปล่า ขอดูหน่อยฮะ ไม่มี ขอบคุณครับ โอเค อันนี้เราต้องหาน้องลาล่านะทุกคน ไม่ได้นะ เฮ้ย เสียงดัง มีแอบ มีแอบฮะ มีแอบ เจอเลย พูดถึงเจอเลย อันนี้แขวนสุดท้ายเนาะน้องลาล่า ตอนนี้หมูตู้แล้วทุกคน ถ้าพาน้องคนนี้ล้มได้ อ่ะเรียบร้อย แต่ยากไป มองหลัง มองหลัง แต่ไม่กดอ่ะ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ โอเค mission complete ครับ หมูตู้แล้ว แล้วเครื่องกรองด้วยอ่ะ เออ ดังเลย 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 อ่า ติด ติดหน่อย ติดหน่อย จบ จะหลบฮะ แล้วโซ่เราก็ใกล้เต็มแล้วด้วยทุกคน คือยังไงก็ไม่รอดฮะ โซ่จะเกี่ยวเขาตลอดเวลา
You summoned me.
นี่ไง บิดเปิดผี
I came.
พี่มาแล้วน้อง หนึ่งที อุ๊ย ซอยขา <laughs> ไม่รอดอยู่ดีฮะ จัดไปฮะ หมอศัลยกรรม ประจำเกม Dead by Daylight หล่อขึ้นเป็นกองเลย
I have such sights to show you.
ได้เป็นด่าน เจ๊ต่าย อันนี้ก็เหมือนเราเกิดตรงกลางเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูหลังบ้านกันครับ โอ้ย สตาร์ทเครื่องเลย แบบนี้ชอบครับ ไม่ต้องเสียเวลาหา มีดอกม่งดอกไม้ เป็นน้องแฮนดี้คนแรก อ้าว มีคนอยู่ข้างบนนะ เป็นน้องเอด้าครับ เอาไม่น่ามาเลยเรา เขามี balance ทุกคน ไม่งั้นเขาจะขึ้นข้างบนมาทำไมเนาะ นั่น ดิจิตอลซะด้วย สวยครับ เฮ้ย <laughs> ขึ้นไปทำไมข้างบนน่ะ เมื่อกี้สวยแล้วอะ อาโดดตรงไหนเนี่ย โดดข้างบนเนาะ มีไม้ โอเค ได้อยู่เนาะ เอ้ย เอาเรื่อง เป็นอยู่ฮะ เขารอพับ อะไรตุ้มตุ้ม เรียบร้อยทุกคนเปิดอันติ บิดเปิดผี ดูดูโซ่ ดูโซ่ด้วย ยังไงก็ไม่รอดฮะ หมับเข้าไปทีนึง มันต้องมีคนไม่ว่างหนึ่งคน ถูกต้องครับแบบนี้ ดูดูโซ่เกี่ยวทุกคน เฮ้ย โอ้โห เกือบถึงไม้ เพื่อนแก้ช้าเดเนาะ เออ ใจคอไม่ดีเลย อุ้มตรงไม้ มีคนเรียกแล้ว
The box. You opened it.
จะเอ
I came.
ใครเรียกเรา อุ้ย เวนตินมีสปรินครับ เอาอะเฮ้ย แข่งมงแข่งไม้ เล่นหน้าตรงหน้าต่าง สวยครับ โดนตะตุ่ม สวย หนึ่งแผลไป เฮ้ย เป็นตีนขายแมงมุมนี่หว่า เพิ่งสังเกต ไม่หมู ไม่หมู ฉีกเลย ถูกต้องครับแบบนี้ หมับเข้าให้ สองคนสองเครื่อง <laughs> คนละสองเครื่อง เอ้ย คนละเครื่อง โอ้โห ตีนี้เอาเรื่องฮะ ประเด็นคือโซ่ไม่ค่อยโดนเลยไง ดิจิตอลอ้าว
The box.
บิด เปิดผี
You opened it.
ใครเรียกเรา
I came.
ใครเรียก อ่า เป็นน้องแฮนดี้ มี มีหลบซะด้วย มีหลบมงหลบมุม ปึ๊บ อ่า ยังอยู่มุมเดิม เฮ้ย ซอยขา อ้าว ดวงไม่ดีเนาะ <laughs> ไม่ได้จุกเลย จะถึงไม้แล้วอ่ะ ดวงไม่ดีเฉย แต่ก็
I'll tear your soul apart.
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เหลือ เหลือน้องเฟิงเนาะ แขวนน้องเฟิงอีกคนก็ล็อกสวิตช์หนึ่งนาที และฮิวกันไวด้วย เอาเควนตินคนเดิมครับ เก็บสแต็กหน่อย เดี๋ยวไม่มีจังหวะได้เก็บ แทงหลังก็มา ไม่กลัว แต่ แต่เราต้องล้มให้ได้ก่อนนะ <laughs> เฮ้ย แข็งโป๊ก งั้นเอาไปหนึ่งแผลเนาะ ขอบคุณครับ เฮ้ย โปเตโต้ทุกคน อุ้ย โอ้โห สะบัดเมาส์แรงไป ที่เดิม ที่เดิม ถนัดเลยปะเนี่ยตรงเนี้ย สวยครับ เกี่ยวตูด โซ่เกี่ยวตูด เอาถึงไม้ด้วย โอเค ต้องพับแล้ว ขอบคุณครับ หมับเข้าให้ ได้สี่สแต็กทุกคน อุ้มเลยเนาะ
Now you must come with me.
ไล่นานขนาดนี้คงไม่มีหรอกแทงหลัง โอเค เหลือหนึ่งเครื่องแล้วทุกคน อ๋อ คิริงาคุเระ น้องแฮนดี้ในสายหมอก เฮ้ย เปิดอีกแล้ว แปลว่าเมื่อกี้ได้ซอยขาแน่เลยทุกคน คือ คือน้องซอยขาได้หมอกอะ คือน้องมีหมอกอยู่แล้วอะ ซอยอีกทีก็ได้หมอกแบบเนี้ย เอาเรื่องฮะ สูตรใหม่เลยนะเนี่ย ผมกลับมาหาเควนตินก่อน อย่าบังลูก ต้องเอาเควนตินออกเนาะ ไม่งั้นเกมจะแย่เอา อ้าว ไอ้นี่ขวางทางปืน ยังอยู่ทุกคนยังอยู่ เฮ้ย ดิจิตอล จัดว่างานดีเลย อุ้มก่อนก็ได้ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย มาย่อใส่ว่ะ เอาว่ะ
I'll tear your soul apart.
อ๋อ เครื่องจะเสร็จแล้วเดนะ มาย่อใส่ อ๋อ รู้งาน <laughs> แต่เขาไม่รู้ฮะว่าเรามีเซอร์ไพรส์ จบ เกมพลิกเลยอ่ะ มาย่อใส่อ่ะ ได้ทั้ง stack แล้วก็แขวน แล้วดูเราเดิน เราเดิน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ดูดิ เรียบร้อยแบบเนี้ย เฮ้ย balance ใช่ไหม balance ก็ไม่ทัน <laughs> มีคนแตะสวิตช์ประตูฮะ ดูดูเดิน เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า มา มาแคะ มาแคะ ใครมาแคะ เอ้า น้องเฟิงฮะ น้องอยู่ในเกมด้วยเหรอ <laughs> ไม่เจอเลย คือทั้งเกมไม่เจอน้องเลย ผมเห็นละ ผมเห็นละ น้องแฮนดี้กำลังอ้อมไปช่วยน้องเฟิงครับ แต่เราเดินดักเนาะ แล้วโซ่เต็มด้วยไงทุกคน อันติเราเปิด ยังไงก็ไม่รอดฮะ โอเค <laughs> ไป ไม่เล่นหมอกอีกเหรอลูก จะได้นั่งเนียนๆหน่อย มาครับ เพิ่มความสวยให้น้องหน่อย
I have such sights to show you.
แหมสวยสะพรั่งเลย โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคย สำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ